แบบที่เขาฟันเงาะฟันอะไรนั่นแหละ
อ๋อไอไอไอนี้มะกอกซื้อสดมา
ค่ะ
แล้วก็มาทำเอง
จ้า
อืม
เออขายกับ
แล้วก็มายำใส่
ใส่พริกกับเกลือนั่นแหละ
พริกเกลือ
เออ
ก็กินก็ซูซ่าซูซ่า
เออ <laughs> ก็กินก็ก็จะคือคือมะยมมาแหละ
อ๋อครับ
แต่เปรี้ยวน้อยกว่ามะยมหน่อย
อืมก็คลุกก็กินได้เลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหมักหมึกอะไรเนาะ
ใช่ ใช่ไม่ต้อง ไม่ต้อง
อ๋อคลุกกับเกลือ
ทาง ทางทางนี้เขาเขาไม่ชอบดองอ่ะเขาจะชอบกินสดๆถ้าถ้าทางกรุงเทพเขาจะดอง
อ๋อ เออเนาะ ครับ
ดองมันเสียรสหมด
อืม
มันไม่ธรรมชาติ
ครับที่ตลาดกรุงครับมาทำควานเม็ดมะกอกน้ำถูกไหม
จ้ะ
ไม่ใช่มะกอกฝรั่งมันมีมะกอกน้ำมะกอกหลายๆอย่าง
มีมะกอกฝรั่งมะกอกอะไรมะกอกตำส้มตำเนาะ
โอ้มะกอกป่า
มะกอกป่า
อ๋ออันนี้ก็มาดูกัน
มะกอกฝรั่ง
เอาแถวนี้มีเยอะเลยแถวขลุง
นี่ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับว่าจะกินก็กินไม่ได้เสียวฟัน <laughs> ขอบคุณครับโทษ
ต้องคนเขาชอบนะ
ครับครับ
ต้องคนชอบถึงเขาเขาถึงจะจะชอบกิน
ครับผมขอบคุณครับยายครับ
เออ